เรากำลังมาสัมผัส กับธรรมชาติบริสุทธิ์ที่ ปาริฮัตรีสอร์ท เป็นรีสอร์ทที่อยู่กลางมหาสมุทร รีสอร์ทที่เราสัมผัสกับธรรมชาติ ที่อยู่รอบตัวเราได้อย่างชัดเจนมาก รีสอร์ทแห่งนี้จะเป็นแคมป์ ในการวาร์ปจิต สู่ สัจธรรม เพื่อเข้าใจแก่นแท้ของชีวิต เป็นแคมป์พิเศษที่จะ จัดขึ้นมาเพื่อที่จะ ถอดรหัสลับของชีวิตเป็นเวลา2 คืน 3 วัน 2 คืนที่พวกเราจะได้สัมผัสกับ ความสวยงามของ ธรรมชาติ กับ น้ำทะเลที่โอบกอด หมู่เกาะแห่งนี้คือเกาะสีชัง และพวกเราทุกคนก็จะได้ถอดรหัสของความสำเร็จของชีวิต โดยการเข้าถึงจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง